Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
Ih, cekik darah kau.
ในค่ำคืนนี้ หนุ่มใหญ่ชาวบราซิลได้ขับรถออกไปยังสถานที่รกร้างที่อยู่ในเมือง และที่นั่นก็มีห้องดับจิตร้าง ซึ่งยูลิซิสได้ทำการขออนุญาตเอาไว้อย่างถูกต้องแล้ว ก่อนที่จะเข้าไปสำรวจในครั้งนี้ ซึ่งด้านในห้องดังกล่าว ก็มีโลงศพอยู่จำนวนหนึ่ง ที่ทั้งตั้งอยู่กลางห้อง และถูกพิงเอาไว้ที่ผนังด้านข้าง
Ai, minha nossa. Você é louco, pessoal. Eu lembro a, a primeira vez que eu vim aqui, certo? É, ele me chamou novamente, certo? E bem ali é onde ele guardou, que ele já me passou a informação.
เขาเริ่มพูดท้าทายให้ผีหรือวิญญาณที่นี่ออกมาปรากฏตัว และคำขอของเขาก็เป็นจริง เนื่องจากตอนนี้ได้มีรูปร่างของใครบางคนกำลังยืนหันหลังอยู่ใกล้ๆกับโลงศพ ทำให้เขารู้สึกผวา จากนั้นก็ได้มีวงล้อที่จู่ๆก็ได้กลิ้งมาอย่างเป็นปริศนา ละสายตาไปเพียงครู่เดียว รูปร่างดังกล่าวก็ได้หายไปแล้ว ถึงตอนนี้หนุ่มใหญ่ก็รู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งแขน
Olha isso, cara. Ai, minha nossa, cara. Minha nossa, cara. Olha isso, olha isso, pessoal, olha isso. Olha isso.
แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะจังหวะต่อมาเหล็กที่อยู่ข้างหน้าของเขาก็ล้มลงเอง ตามมาด้วยเก้าอี้ที่ถูกบางสิ่งลากไปด้วยความรุนแรง ตอนนั้นโลงศพเหมือนจะขยับเองเล็กน้อย
Você pode se manifestar, você pode aparecer pra mim. Você pode aparecer. Minha nossa, mano. Nossa. Ah, ah, minha nossa. Você é louco, velho. Ah.
แต่เขาก็ยังใจสู้และเปิดฝาโลงนั้นออกดู ก่อนจะพบกับตุ๊กตาแปลกๆที่อยู่ด้านใน ทั่วทั้งส่วนหัวของตุ๊กตาเหมือนจะถูกปักด้วยตะปู คล้ายกับว่ากำลังสื่ออะไรบางอย่าง สักพักยูลิซิสก็สังเกตเห็นว่าหัวของตุ๊กตาตัวนั้นมันสามารถหมุนเองได้อย่างผิดปกติ นั่นคือฟางเส้นสุดท้ายที่เขาจะสะกดความเข้มของตนเองเอาไว้ได้ จึงทนไม่ไหวต้องกรีดแตกวิ่งออกมา ประเทศจีนเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีจำนวนของตึกร้างเยอะมาก มากพอจะทำให้เหล่านักล่าท้าผีสำรวจกันแบบหนึ่งปีไม่ซ้ำสถานที่เลยก็ยังได้ เพราะหากใครติดตามข่าวต่างประเทศอยู่บ้าง จะทราบว่าอสังหาของเขาล้มเหลวเป็นอย่างมาก หลายมณฑลสร้างแล้วก็ไม่มีใครอยู่ และที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาคาร ที่ร้างมาเนิ่นนานแล้วเช่นกัน ชายคนนี้ได้ยินมาว่าที่แห่งนี้มีผีสิง และคืนนี้เขาจะมาพิสูจน์ความกล้าที่นี่คนเดียว ด้วยความมืดและมีควันแทบจะทั่วทั้งตึก ก็ยิ่งทำให้ที่นี่ดูหลอนมากยิ่งขึ้น
真像个房间，我就我就这型往前走，我说老铁们前面怎么是空？感谢我谢我哈哈妹妹啊！我说前面咋是空的呢？老铁们，完事我这一不小心，我这一迈啊，啪嚓一下，兄弟们，真的老铁们，谁？谁？
เดินไปได้เพียงไม่นาน ชายหนุ่มก็ได้เจอกับหัวของใครบางคน ที่ยื่นออกมาจากผนัง ก่อนที่จะหลบหายเข้าไปอย่างน่าสยอง และเมื่อวิ่งตามไปดู สิ่งนั้นก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว
老铁们差三千秒突破二十五！哎呦我操！我操！
อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเพราะตอนนี้ไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับเขาได้เริ่มขยับเข้ามาหาอย่างน่าขนลุก น่ากลัวว่ามันจะฟาดเอาให้หัวแตกได้
我操你妈！我操你妈！啊！啥意思？啥意思？
สี่นาทีต่อมาเขาได้เดินมาถึงจุดหนึ่งที่ด้านหน้ามีผ้าบางอย่างขึงเอาไว้ นอกจากนี้บนผ้านั้นก็มีตัวอักษรสีแดงเขียนเอาไว้ด้วย เขาคิดว่ามันแปลกๆจึงได้เปิดผ้านั้นออกดู เพื่อที่จะเข้าไปสำรวจด้านใน
没事，慧兰姐，来者死，杀杀杀！
ภายในห้องนี้ ชายชาวจีนได้สังเกตเห็นลูกไก่ที่ถูกทาด้วยสีแดง และมีผ้าสีเหลืองวางอยู่ใกล้ๆ เหมือนว่าจะเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ระหว่างที่เขากำลังสำรวจอยู่ ประตูห้องก็ได้ปิดเองอย่างอัตโนมัติ ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกกลัว และรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องก่อน
我操你妈的吓人了！抽了。谁？哎？
哎呦我操你妈！哎呦我操你妈！
แต่ก็ตระหนักได้ว่าอาจจะเป็นแค่ลมพัด จึงต้องลองกลับไปสำรวจห้องนั้นดูอีกครั้ง จังหวะนั้นเองที่เขาได้เห็นบางสิ่งอยู่หลังประตู แล้วก็ได้มีน้ำบางอย่างที่คิดว่าน่าจะเป็นเลือดที่ไหลอยู่ที่ประตูอย่างน่าขนลุก จนทำให้เขากลัวและแหวะมาก
哎呦我啊啊！我操你妈！我操！
เมื่อตั้งสติได้ หนุ่มจีนจึงได้เปิดประตูเข้าไปในห้องอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้ก็มีเลือดกองอยู่ที่พื้น แต่ที่น่าแปลกใจกว่าก็คือ เทียนในห้องนี้มันได้ติดไฟเอง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นก็ยังดับอยู่ แล้วจู่ๆไม้ที่ห้อยไว้อยู่ข้างบน ก็ได้แกว่งเองอย่างรุนแรง ตามมาด้วยเสียงกระแทกที่ดังไปทั่วห้อง ทำเอาหนุ่มจีนถึงกับหลอนไปหมด
风刮的，操操你妈的！啊！谁？操你妈！谁？
การสำรวจผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง จนเขาได้เจอกับรองเท้าปริศนาคู่หนึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นของผู้ตาย จึงได้นำมันไปเผาทิ้ง ระหว่างนั้นก็ได้มีรูปร่างของใครบางคน ที่ดูยังไงก็ไม่ใช่คน ได้โผล่ออกมาอย่างจัมป์สแกร์ ทำให้เขาตกใจจนต้องวิ่งหนีไปอีกรอบ
操的！必须烧谁？必须烧了，兄弟们啊！啊啊啊！啊！我操！我操你妈！
ทีมงานจากช่องนี้ได้มอบหมายภารกิจให้กับชายคนหนึ่ง ในการพิสูจน์เรื่องเหนือธรรมชาติ คล้ายกับเป็นการรับน้องใหม่อะไรแบบนั้น โดยจะให้เขาไปในบ้านร้างเล็กๆหลังหนึ่ง ที่คนในละแวกเล่ากันว่า มักจะได้ยินเสียงดังออกมาจากภายในบ้าน ทั้งๆที่มันก็ร้างมาตั้งหลายสิบปีแล้ว พวกเขาจึงสันนิษฐานว่าที่นี่น่าจะมีของดีให้น้องใหม่ได้ลองของ
Trouxe o livro, o livro, porque dentro dele tem muitas orações que podem ser usadas aqui hoje. Bom, galera, já, já escutei uns barulhos aqui. Barulho de batida. Vamos ficar esperto aqui que já pode ser a entidade querendo.
สภาพภายในนั้นเละเทะมาก ระหว่างนั้นเขาก็ได้เห็นกับใครบางคนกำลังเดินเข้าไปในมุมมืด เขาทำใจแข็งลองตามไปดู แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นใครแล้ว ชายคนนี้รู้สึกว่าที่นี่จะเริ่มมีอะไรน่ากลัวมากขึ้นทุกที จึงได้เขียนดาวห้าแฉกไว้ตามจุดต่างๆ เพราะเชื่อว่าการกระทำแบบนี้จะช่วยป้องกันภัยอันตรายได้
Galera, esse é o sigilo de proteção.
จนกระทั่งได้มาเขียนยังที่จุดนี้ จู่ๆก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เมื่อหันไปแล้วพบว่ามีรูปร่างของคนติดไฟอยู่เบื้องหน้า และกำลังเดินเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ เขาพึงมั่นใจว่านั่นอาจจะเป็นปีศาจ ไม่ใช่แค่ผีสางธรรมดาไก่กาอาราเล่ จึงลองใช้ปืนในมือยิงไปที่สิ่งนั้น แต่ตอนนี้รูปร่างติดไฟดังกล่าวก็ได้หายไปแล้ว
É isso, galera. Já. Já.
เขารีบท่องบทสวดมนต์พร้อมกับเดินสำรวจต่อไป แต่เหมือนว่ามนต์ที่มีจะไม่แรงพอ เพราะยังเกิดเหตุการณ์ประหลาดรอบตัวอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นในตอนนี้ที่เบื้องหน้าของเขาได้มีไฟลุกขึ้นอีกครั้ง และเมื่อลองสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างในกองไฟนั้นด้วย
As hostes celestiais, fazei Satanás e todos os espíritos malignos que vagam pelo mundo, buscando as ruínas das almas, serem expulsos para o inferno pelo
สักพักไฟในห้องข้างหน้าก็ได้ลุกแรงขึ้น และชายคนที่ยืนอยู่กลางไฟก็ได้หายไปแล้ว เขาเองก็เริ่มรับมือไม่ไหว จึงต้องหนีออกมาในที่สุด
inferno pelo poder de Deus. Amém. Galera, acho que deu certo, galera.
วันนี้เบด้าได้เข้าไปในป่าเพื่อตามหาผีโทโยหรือกุมารทองในความเชื่อของชาวอินโดนีเซีย บรรยากาศที่เต็มไปด้วยเสียงจิ้งหรีด ประกอบกับหมอกที่เริ่มลงมา ทำให้เบด้าถึงกับบ่นตลอด ว่ามันจะน่ากลัวไปไหนนี้
Dan kabutnya udah mulai tebel ya di sini. Duh.
จนกระทั่งถึงช่วงท้ายของคลิป ระหว่างที่เบด้ากำลังแพนกล้อง ตอนนั้นเขาก็ได้เจอกับผีโทโย ซึ่งรูปร่างหน้าตาของมัน ก็บอกได้เลยว่าแตกต่างจากผีทั่วไปมาก ดูคล้ายกับอสูรกาย หรือสัตว์ประหลาดเสียมากกว่า
Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.
อย่างไรก็ตาม ในตอนที่ผีโทโยนั้นกำลังเกาะอยู่ที่ต้นไม้พร้อมกับส่งเสียงขู่เขา ก็เป็นจังหวะที่ดีในการที่เขาจะรีบวิ่งหนีเป็นป่าราบ เรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง ที่ถูกนำมาถ่ายทอดเป็นหนังสั้นนะครับ โดยในขณะที่อาวินและดิวกำลังนั่งตกปลาอยู่ใกล้ๆกับคอนโด แต่นั่งรอมาเป็นชั่วโมงแล้ว ดูเหมือนว่าทั้งสองวันนี้จะไม่มีดวงเลย เพราะยังไม่ได้ปลาเลยสักตัว
Ha, Win. Dari tadi, Win. Tak ada berapa ikan.
Dah Dil, dah masuk satu jam kita kat sini. Satu ikan pun. Kita dapat ikan bilis pun tak apa, Dil.
Ha, tujuh jam kau. Dah tiga jam, siul.
Habis dah.
Eh, lucu, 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 lucu. Kau main, kau main, Rod.
หลังจากนั้นเพียงไม่นาน ก็ดูเหมือนว่าคันเบ็ดของพวกเขาจะกระตุก คิดว่าน่าจะมีปลามาติดเหยื่อแล้ว แต่ทว่าสิ่งที่พวกเขาตกได้ กลับเป็นเพียงถุงพลาสติกที่มีบางอย่างอยู่ด้านใน และเมื่อเปิดถุงนั้นดู ก็พบว่ามันเป็นวัตถุบางอย่าง เดี๋ยวจึงรีบบอกให้อาวินโยนทิ้งไป
Buang, buang, buang. Jangan buka, jangan buka. Buang, buang, buang.
Tak nak, tak nak.
Tak, tak, buang, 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 buang. Ha.
Buang eh.
Ni macam lah ni. Buang, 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 buang.
Dah tiga jam
Apa nasib lah.
dapat pancing ni. Kau pack, aku pergi toilet dulu lah. Okay, kau pack eh. Pergi toilet dulu.
Eh, kita gerak, kita gerak. Aduh.
เมื่อเห็นว่าอยู่ต่อไปก็ไม่ได้ปลาแน่ จึงว่าจะเก็บข้าวของเตรียมกับคอนโด ระหว่างนั้นก็ได้มีหยดน้ำหยดมาใส่ตัว ทำให้เขาคิดว่าฝนตก แต่พอเงยหน้าขึ้นไป ดิวก็ได้เจอกับรูปร่างของใครบางคน ที่น่าจะเป็นผีซึ่งโผล่มาในแบบระยะประชิด ทำให้เขาถึงกับสะดุ้งจนล้มหงายหลัง และพอหันกลับไปมองอีกครั้ง สิ่งนั้นก็ได้หายตัวไปแล้ว
Eh, hujan.
Eh, Dil, kau asal? Kau okey tak?
Pack, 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 pack barang.
Ha?
เป็นจังหวะเดียวกับที่อาวินได้เข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ดิวก็ไม่ได้บอกอะไร เพียงแค่ว่าให้รีบช่วยกันเก็บของ แล้วรีบรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
Pack, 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 pack barang.
Ha? Okey, okey, jom, jom, jom. Eh, tak apa, aku ambil rod, aku ambil rod.
หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้พากันขึ้นรถกลับคอนโด ซึ่งตอนนี้อาวินก็ยังถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่วินก็ยังไม่ยอมเล่าให้ฟัง ซึ่งต่อมาอาวินนั้นได้ขอให้ดิวช่วยหาบัตรกดเงินสดให้หน่อย
Eh, tadi aku lepaskan kau eh.
Ada tak?
Kau cek kan? Kau cek.
Ada.
Kau cek eh, aku jalan pelan-pelan. Nanti by the time sampai kalau ada-ada lah.
Uh, jalan, gerak, gerak, gerak dulu, gerak dulu, dulu.
Pasal kau lah aku. Kalau
จังหวะนั้นเองที่ได้มีมือของบางสิ่งที่ดูเละเทะมาจับมือของดิวเอาไว้ แน่นอนว่าทำเอาเขาตกใจมาก แต่เมื่อหันไปมองที่เบาะหลัง เขาก็ไม่เจอกับใครเลย
Uh, jalan, gerak, gerak, gerak dulu, gerak dulu, dulu.
Pasal kau lah aku. Kalau kau pasal? Kau pasal ni?
ต่อมาดิวก็ได้เจอเข้ากับวัตถุที่พวกเขาได้เจอกันในตอนตกปลา เขาจึงถามอาวินว่าเอาสิ่งนี้มาทำไม บอกให้ทิ้งไปแล้วไม่ใช่หรือ อาวินก็บอกว่าไม่รู้ เขาเองก็ทิ้งไปตั้งนานแล้ว อย่างไรก็ตาม ดิวแก้ปัญหานี้ ด้วยการรีบโยนสิ่งนั้นทิ้งไปในทันที
Kau, kau pasal ni, Din?
Eh.
Aduh.
Asal kat dalam?
Eh, eh, bukan aku letak lah. Kau yang pack kan tadi.
Eh.
Aku pergi toilet saya tadi.
Dah, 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 dah. Aku buang, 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 buang.
Eh, kau nak buang?
Buanglah, so takkan nak bawa balik sat ni benda.
Eh, kau.
Dah, gerak, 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 gerak.
Ah, problem.
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดจะยังไม่จบ เนื่องจากในขณะนั้นได้มีผู้หญิงชุดขาวผมยาว มายืนดักหน้ารถของพวกเขาทั้งสอง ไม่รู้ว่าผีตนนี้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งของที่พวกเขาได้เจอ จากจุดที่เขาไปตกปลากันหรือไม่
Problem ah kau. Terperanjat aku sampai jam brake kau. Eh, cekik darah kau.
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ